รายงานผลการปฏิบัติงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามโก้ ประจำเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2568 งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 28 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2568 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการสร้างสรรค์สังคมพอเพียง ร่วมใจต้านทุจริต โดยมีนายอำนาจคำสาร ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกวิชาชีพ จังหวัดกาญจนบุรี สามสงทรงพระคุณ และบุคลากรให้การต้อนรับ และให้ศึกษาเรียนรู้ฐานการเรียนรู้ นวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านอาชีพ ฐานการเรียนรู้เกษตรธรรมชาติ ฐานการเรียนรู้ไม้ดอกไม้ประดับ และฐานการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เพิ่มพูนประสบการณ์ การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สร้างความตระหนัก และปลูกฝังการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตได้ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ณ ศูนย์ฝึกวิชาชีพ จังหวัดกาญจนบุรี สามสงทรงพระคุณ วันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2568 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการสร้างสรรค์สังคมพอเพียง ร่วมใจต้านทุจริต โดยมีกิจกรรม อบรมผ่านระบบแพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษา การให้ความรู้ถอดบทเรียน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการร่วมกันถอดบทเรียน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละตำบล ณ สกร.ระดับอำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 22 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2568 นางสาวเยาวนันท์เขียวสวัสดิ์ บรรณรักษ์ นางสาววรรณรดาคำสวัสดิ์ ครูศูนย์การเรียนรู้ คณะครูและบุคลากร จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รถโมบายเคลื่อนที่ ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กนักเรียนได้รับความรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ พร้อมทั้งปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้เด็กนักเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ได้แก่ 1. สานกระดาษสร้างสรรค์ 2. ประดิษฐ์ตุ๊กตาถุงเท้า 3. พวงกุญแจดอกทิวลิป 4. รถโมบายเคลื่อนที่จากสกร.ประจำจังหวัดอ่างทอง 5. เกมตอบปัญหาชิงรางวัล 6. เกมบิงโกคณิตศาสตร์ มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม 116 คน ณ โรงเรียนวัดหนองถ้ำ ตำบลมงคลธรรมนิมิตร อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย นางจิรัชยาเฟื่องฟูรัตน์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอสามโก้ และนางสาวเยาวนันท์เขียวสวัสดิ์ บรรณรักษ์ เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินการ นิเทศจัดโครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ระหว่างวันที่ 6-8 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2568 ณ โรงแรมลองบีช ชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี